สวัสดีครับ ผมหน่วย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถนะครับ Ford XLT สี่ ประตูปี สิบหก นะครับ ตัวยกสูงหน่อยนะครับ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นครับขนาด เก้า นิ้วครับ แรมสอง รอม สามสอง แปด คอนะครับ ตัวนี้ครับหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ชิ้นล่างก็ทำให้สวยงามลงตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีไมค์บลูทูธสำหรับผู้โทรศัพท์ครับ แล้วก็มีเสา สี่จี ครับ เราจะซ่อนไว้ในกาบข้างนะครับ แล้วก็เสา จี พี เอส นะครับ แล้วก็มีครับอุปกรณ์ครับรองรับการเล่น สี่จี แล้วก็เอ่อยุด ยู เอส บี สองช่องเล่นนะครับ ไว้ในนี้ครับ แรมสอง รอมสามสองเอ่อแปดคอก็มีข้อดีครับกับการเล่นแผนที่ครับที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ซึ่งลูกค้ามีการทดลองเล่นก่อนแล้วครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เร็วเลยครับ หาตำแหน่งได้ง่ายนะครับ หาตำแหน่งง่ายมาแล้วแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ในการที่เราจะดู YouTube ไปได้ดูแผนที่ไปด้วยทำไปได้พร้อมๆกัน ไม่ต้องการแล้วก็กดกลับนะครับ แล้วก็รวมถึงกับการที่เรายังเล่นครับกับกับการเล่น Google Map นะครับอ่า โทษทีครับการเล่นนะครับเอ่อ YouTube นะครับ YouTube อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยมาเร็วภาพชัดสวยมากๆเลย ภาพชัดสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ ข้อข้อดีข้อของรุ่นนี้ก็คือการเล่นนะครับในเรื่องของระบบเสียง ดี เอส พี อ่านะครับที่มี อี คิว สี่สิบแปด band มีระบบการเพิ่มเสียงของ Sub Box นะครับ แล้วก็มีระบบ ดี เอส พี แบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าระบบ ดี เอส พี ครบเลยนะครับ เรียกว่าท่านอยากจะเล่นเสียงที่ดีหน่อยแล้วก็ทำให้ดีก็สามารถใช้ตัวนี้ครับ กับจอแรมสอง รอมสามสองแปดของ Alpha ครับ กับรถ Ford XLT สี่ ประตูปี สิบหก ท่านที่รถนี้อยู่อยากจะเปลี่ยนจอดอยเปลี่ยนได้เลยครับอ้อลืมบอกไปครับว่าแอร์ครับแอร์โชว์ที่แอร์โชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงครับการเร่งลดเสียงการเร่งลดเสียงต่างๆ ใช้งานได้ครบครับ แล้วก็พักเสียงชั่วคราวปิดเสียงชั่วคราวใช้งานได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าติดกับเราระบบจอระบบระบบนะครับเอ่อเร่งลดเสียงโชว์ที่จอแอร์โชว์ที่จอครบเลย ตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบปกติด้วยนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนจอในตัวรุ่นกับ Ford XLT ปี สิบหก ก็ทักทายมาคุยผมยังวนได้ครับ ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ